เรียนคณะกรรมการ ประเมินสถานศึกษาสีขาว ภายใต้โครงการสถานศึกษาสีขาวปลอดยาเสพติด และอบายมุขด้วยความยินดียิ่ง ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอตาลสุม ตั้งอยู่ที่บ้านนามน หมู่ ห้า ตำบลตาลสุม อำเภอตาลสุม จังหวัดอุบลราชธานี มีศูนย์การเรียนรู้ระดับตำบลทั้งหมด หก แห่ง ได้แก่ ศูนย์การเรียนรู้ตำบลตาลสุม ศูนย์การเรียนรู้ตำบลจิกเทิง ศูนย์การเรียนรู้ตำบลนาคาย ศูนย์การเรียนรู้ตำบลสำโรง ศูนย์การเรียนรู้ตำบลคำว่า และศูนย์การเรียนรู้ตำบลหนองกุง ปัญหายาเสพติด ถือเป็นวาระแห่งชาติ ศูนย์รัฐบาลได้มอบหมาย ให้กระทรวง ศึกษาธิการ ดำเนินการสร้างภูมิคุ้มกัน และป้องกันยาเสพติด ในสถานศึกษา กำหนดมาตรการป้องกันเด็ก และเยาวชนก่อนวัยเสี่ยง และในวัยเสี่ยง ไม่ให้เข้าไปเกี่ยวข้องกับยาเสพติด โดยดำเนินการดูแล ช่วยเหลือให้นักศึกษานักศึกษาเรียนรู้ถึงโทษ และพิษภัยของยาเสพติด รู้จักวิธีปฏิเสธหลีกเลี่ยง ยาเสพติด รวมถึงการใช้เวลาว่างให้เป็นประโยชน์ เพื่อหลีกเลี่ยงการหมกมุ่นมั่วสุม กับยาเสพติด และอบายมุข ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอตาสุม ได้เล็งเห็นความสำคัญของการดูแล ช่วยเหลือนักศึกษา เพื่อป้องกันแก้ไขปัญหายาเสพติด ในสถานศึกษา ขับเคลื่อนนโยบาย และดำเนินโครงการสถานศึกษาสีขาวปลอดยาเสพติด และอบายมุขในสถานศึกษา โดยอาศัยการบริหารจัดการสร้างความร่วมมือ ระหว่างผู้บริหาร ครูบุคลากร นักศึกษา เครือข่ายต่างๆ ได้แก่เครือข่ายผู้ปกครอง ชุมชน หน่วยงานส่วนท้องถิ่น หน่วยงานภาครัฐ และเอกชน ในการดำเนินอามยุทธศาสตร์ ห้า ด้าน ดังนี้ หนึ่ง มาตรการด้านการป้องกัน ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอตาลสุมได้ดำเนินกิจกรรมห้องเรียนสีขาว โดยสร้างเครือข่ายนักศึกษา ศูนย์การเรียนรู้ตำบล ให้มีการบริหารจัดการอามโครงสร้าง สี่ ฝ่าย ส่งเสริมให้พัฒนากิจกรรมสร้างขวัญกำลังใจ และมอบรางวัลห้องเรียนสีขาวดีเด่น มีการดำเนินโครงการสถานศึกษาปลอดบุหรี่ บุหรี่ไฟฟ้า และปลอดเครื่องดื่ม แอลกอฮอล์ โดยดำเนินงานภายใต้ เจ็ด มาตรการ เพื่อสถานศึกษาปลอดบุหรี่ เสริมสร้างทักษะชีวิต สร้างภูมิคุ้มกันยาเสพติด ผ่านกิจกรรมส่งเสริมนิสัยรักการอ่านใช้เวลา ว่างให้เกิดประโยชน์ และกิจกรรมส่งเสริมคุณธรรมจริยธรรม จากกิจกรรมจิตอาสา กิจกรรมด้านกีฬา เพื่อให้นักศึกษาเกิดความสามัคคี พัฒนาร่างกาย จิตใจอารมณ์ สังคม และสติปัญญา ใช้เวลาว่างให้เป็นประโยชน์ห่างไกลยาเสพติด และอบายมุข สอง มาตรการด้านการค้นหา ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอตาลสุม มีข้อมูลนักศึกษารายบุคคล มีการรับสมัครนักศึกษา และจะเก็บข้อมูลรายบุคคลลง ในระบบงานทะเบียน โปรแกรม ไอ ที ดับเบิลยู ห้าสิบเอ็ด นักศึกษาทุกคนได้รับการตรวจสุขภาพ และมีแบบบันทึกการตรวจสุขภาพในแต่ละปีการศึกษา ออกเยี่ยมบ้านนักศึกษา และมีแบบบันทึกการเยี่ยมบ้าน ทุกตำบล ดำเนินการคัดกรองจำแนก กลุ่มปลอด กลุ่มเสี่ยง กลุ่มเสพ กลุ่มติดกลุ่มค้า โดยดำเนินการให้นักศึกษากรอก แบบฟอร์มกรอกประวัติ และแบบบันทึกตรวจสุขภาพของผู้เรียนรายบุคคล และป้องกันแก้ไขปัญหาการยุ่งเกี่ยวกับยาเสพติด ตรวจหาสารเสพติดในร่างกาย บันทึกการตรวจปัสสาวะ โดยเครือข่ายหน่วยงานภาครัฐ ได้แก่ สถานีตำรวจภูธรตาลสุม ปกครองอำเภอตาลสุม รวมทั้งรายงานผลการสำรวจสภาพการใช้สารเสพติดยาเสพติดทุกเดือน สาม มาตรการด้านการรักษา สถานศึกษามีนโยบายการบำบัด รักษา และส่งต่อหน่วยงานสังกัดกระทรวงสาธารณสุข หรือหน่วยงานอื่น ๆ แต่เนื่องจากศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอตาลสุม ไม่พบรายงาน ผู้เสพและติดสารเสพติดทางสถานศึกษา จึงไม่มีการส่งต่อ และบำบัดกลุ่มเป้าหมายดังกล่าว สี่ มาตรการด้านการเฝ้าระวัง จัดตั้งคลินิกเสมารักษ์ และติดตั้งตู้แดงเสมารักษ์รับเรื่อง หรือแจ้งเหตุเกี่ยวกับการใช้ยาเสพติด ในสถานศึกษา ทั้งสิ้นจำนวน หก แห่ง และรูปแบบแพลตฟอร์มออนไลน์ สื่อการเรียนรู้ รวมถึงจัดตั้ง ชมรมเสมารักษ์ต้านยาเสพติด ห้า มาตรการด้านการบริหารจัดการ ได้ขับเคลื่อนนโยบายยุทธศาสตร์ และแผนงานโครงการสถานศึกษาสีขาวปลอดยาเสพติด และอบายมุข โดยมีห้องปฏิบัติงานของคณะกรรมการดำเนินงาน มีการจัดทำบันทึกความร่วมมือ เอ็ม โอ ยู กับภาคีเครือข่ายบูรณาการบริหาร แบบมีส่วนร่วมกับภาคีเครือข่ายทุกภาคส่วน เพื่อวางแผนพัฒนากิจกรรมประสานงานกับภาคี เครือข่ายภายใน และภายนอกสถานศึกษาในการกำกับ ติดตาม และประเมินผลการดำเนินงานอย่างต่อเนื่อง ทำให้การดำเนินงานโครงการสถานศึกษาสีขาวปลอดยาเสพติด และอบายมุขของศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอตาลสุม เป็นไปอย่างมีประสิทธิภาพ การดูแลช่วยเหลือนักศึกษาให้ปลอดจากยาเสพติดที่ ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอตาลสุมยึดถือ และปฏิบัติในการดำเนินโครงการสถานศึกษาสีขาวปลอดยาเสพติด และอบายมุขเพื่อให้นักศึกษา ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอตาลสุมคิดเป็น เป็นพลเมืองที่มีคุณภาพ ปลอดยาเสพติด และอบายมุขมีสุขภาพร่างกายแข็งแรง ประสบความสำเร็จในทางสร้างสรรค์ และดีงาม ต่อไป